การเลื่อนนัยยะนี้ก็คือเท่ากับว่ากระทู้ที่ผมตั้งไปเนี่ย มันตกลงฮะ และนั่นหมายความว่าสิทธิ์ของสมาชิกที่จะถามกระทู้ ซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีที่จะต้องมาตอบตามรัฐธรรมนูญและตามข้อบังคับเนี่ย สิทธิ์นี้มันไม่สามารถใช้งานได้ต่อไปครับท่านประธาน
เปิดโอกาสให้ท่านรังสิมันต์ได้ ถามสั้นๆนะครับได้อภิปรายสั้นๆครับ เชิญฮะ
เรียน ท่านประธานผมรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ต้องเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ ว่าเรื่องที่ผม ตั้งใจจะถามนะครับ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญในช่วงเวลาที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นนั่นก็คือเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการค้ามนุษย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ ที่กัดกินสังคมไทย แล้วก็สังคมทั่วโลกนะครับมาเป็นเวลานมนาน สำหรับสังคมไทยเองนะครับผมคิดว่า เราไม่ต้องติดตามการเมืองมากก็ได้นะครับเอาแค่ว่าเราติดตามข่าวสารบ้านเมืองทั่วๆไปเนี่ย เราเห็นคนฆ่าตัวตายนะครับเราเห็นข่าวที่คนหมดเนื้อหมดตัว ข้อมูลที่ออกมานะครับที่มีการเก็บสถิติโดยทางการเนี่ย ความเสียหายเหล่านี้มันก็คงจะมากอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น ล้าน แต่ถ้าเรานับรวมคนที่ไม่กล้าที่จะไปพูดคนที่ไม่กล้าที่จะชี้แจงนะครับหรือออกมาให้ข่าวหรือให้ข้อมูลกับสังคมเนี่ย เอาเข้าจริงความเสียหายมันอาจจะสูงถึง หนึ่งแสนล้าน แล้วความเสียหายลักษณะแบบนี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับประชาชน ทั่วๆไป แต่เราพบว่าแม้กระทั่งคนที่ มีความสำคัญในบ้านเมืองไม่ว่าจะอยู่ในระดับการเมืองเอง หรือแม้กระทั่งตัวท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ย ที่ท่านเองก็เป็นคนพูดว่าเกือบจะเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ผมคิดว่าเรื่องนี้มันมีความสำคัญแน่นอนที่ประชาชนชาวไทยทุกคน ควรจะได้รู้ว่าตกลงแล้วรัฐบาลจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไร แล้วปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็ไม่ได้มีปัญหาแค่เรื่องของเงินในกระเป๋าของประชาชนที่ถูก ที่ถูกดูดถูกดึงออกไปนะครับแต่มันยังรวมไปถึงปัญหาการค้ามนุษย์ ที่นับวันมันจะใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆและทำลายชื่อเสียงของประเทศไทยอย่างรุนแรง นะครับอย่างกรณีของซิงซิงนะครับที่วันนี้ ก็เริ่มมีข่าวออกมาเป็นระยะแล้วว่ามันมีการ cancel ของบรรดาทัวร์ของบรรดานักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวประเทศไทย ผมตั้งใจที่จะถามเรื่องนี้ต่อท่านนายกรัฐมนตรีเพราะผมมีความเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกันหลายกระทรวง ผมได้มีการประสานงานนะครับโดยวิปฝ่ายค้านก็คือท่านสสประกรณ์วุฒิประธานวิปฝ่ายค้านนะครับได้ประสานล่วงหน้า กับทางวิปฝ่ายรัฐบาลเมื่อวันจันทร์ เวลาหนึ่งทุ่มตรง จริงๆคือหกโมงหกนาฬิกาหกสิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที เราประสานตั้งแต่วันจันทร์นะครับว่าเราจะมีการตั้งกระทู้ถามถึงท่านนายกรัฐมนตรี และยังบอกไปถึงขนาดว่า ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีไม่สามารถที่จะมาตอบกระทู้นี้ได้ เพราะที่ผ่านมาท่านไม่เคยมาตอบเนี่ย ท่านสามารถที่จะมอบนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทย ท่านจะมอบรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง ท่านจะมอบนะครับรัฐมนตรี ดี อี หรือท่านจะมอบนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศก็ได้ เพราะหน่วยงานเหล่านี้กระทรวงเหล่านี้ ก็เกี่ยวพันกับงานนะครับที่จะเข้าไปแก้ปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตั้งอยู่ตามชายแดน นะครับของประเทศไทย แต่ปรากฏว่าพอถึงวันนี้ กลับไม่มีรัฐมนตรีคนไหนตอบเลยฮะ แน่นอนครับท่านอาจจะบอกว่ามันเป็นการเลื่อนตามข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แต่เราต้องไม่ลืมว่าในข้อบังคับนะครับของเราเนี่ยนะครับ ในข้อหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยมันกำหนดว่า กระทู้ถามสดนะครับ ให้ถามนะครับ ได้โดยเวลารวมกันเนี่ยนะครับมันก็คือเก้าสิบนาทีนะครับและผมเข้าใจว่าในแต่ละครั้งที่มีการบรรจุของสภาเนี่ย เราก็จะบรรจุได้อยู่แค่เต็มที่ก็คืออยู่ที่สามกระทู้ การเลื่อนในยะนี้ก็คือเท่ากับว่ากระทู้ที่ผมตั้งไปเนี่ย มันตกลงฮะ และนั่นหมายความว่าสิทธิ์ของสมาชิกที่จะถามกระทู้ ซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีที่จะต้องมาตอบตามรัฐธรรมนูญและตามข้อบังคับเนี่ย สิทธิ์นี้มันไม่สามารถใช้งานได้ต่อไปครับท่านประธาน และเท่าที่ผมเก็บข้อมูลสถิตินะครับ ผมก็ทราบว่า ฝ่ายค้านได้ถามกระทู้สดนะครับ โดยมีการยื่นไปแล้วยี่สิบกระทู้ ปรากฏว่ามีการมาตอบกระทู้นะครับโดยตั้งแต่นับตั้งแต่ ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย เพียงสิบสามกระทู้คิดเป็นแค่เพียง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นฮะ คือวันนี้เราอยู่ในยุคสมัยที่ การตอบกระทู้ของสมาชิก ถูกละเลยความสำคัญขนาดนี้เหรอฮะ พวกเราบอกล่วงหน้าท่านตั้งแต่วันจันทร์ จะเอากระทรวงไหนมาตอบเรายินดีฮะ เราทำถึงขนาดนี้ฮะ จากเดิมกระทู้สดนะฮะ ที่โดยปกติท่านจะรู้ล่วงหน้าคือแปดโมงของวันที่มีการถามกระทู้เราบอกล่วงหน้ากันขนาดนี้กระทู้สดแทบจะไม่สดแล้วเนี่ย ท่านก็ไม่มาตอบเราฮะ ผมต้องยื่นกระทู้ที่รัฐมนตรี ทุกคนมีสิทธิ์มาตอบใช่ไหมครับผมถึงจะได้รับการตอบกระทู้ ผมยื่นไปถึงตั้ง สี่ห้า กระทรวงเนี่ยเกี่ยวข้องกันเนี่ย นายกไม่มาตอบไม่เป็นไร อย่างน้อย ดี อี มาตอบก็ได้ต่างประเทศมาตอบก็ได้ สุดท้ายไม่มีใครมาตอบเลยฮะ เรื่องใหญ่ขนาดนี้เป็นวาระสำคัญขนาดนี้ ทำลายชื่อเสียงของประเทศขนาดนี้ททท.ออกมา ต้องมาวางแผนการแก้เกมว่าจะทำยังไงให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวเหมือนเดิมเสียหายกันขนาดนี้ ไม่มี ท่านประธานเรียนด้วยความเคารพนะครับ สำหรับผมผมก็พูดเรื่องนี้ด้วยความเหลืออด ผมได้หารือกับท่านประกรณ์วุฒิ ประธานวิปฝ่ายค้านนะครับว่า ต่อแต่นี้ไป เราคงจะไม่บอกล่วงหน้ากันอีกแล้ว เพราะบอกล่วงหน้าไปสุดท้ายท่านก็ไม่ให้ความร่วมมือกับเราอยู่ดี ถ้าแบบนี้ เราจะใช้วิธีการตั้งแต่สภาชุดที่แล้วฮะ สภาชุดที่แล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้มีการบอกล่วงหน้าว่าจะถามใคร พวกเรายังได้รับความร่วมมือผมว่าค่อนข้างมากกว่านะครับ ดังนั้นเราจะกลับไปใช้วิธีการแบบเดิมที่ปรากฏอยู่ในข้อบังคับการประชุม เอาว่าแปดโมงรู้กัน จะมาตอบหรือไม่มาตอบก็ให้สังคมได้รู้ ว่าท่านให้ความสำคัญกับสภาแห่งนี้อย่างไร ท่านให้ความสำคัญกับประเด็นปัญหาของสังคมที่เขากำลังเดือดร้อนเนี่ยอย่างไร เราจะใช้วิธีแบบนี้ และถัดไปฮะ ผมถือว่าการที่ท่านไม่มาตอบเนี่ย มันไม่ได้เป็นการใช้สิทธิ์เลื่อนแบบทั่วๆไปแล้ว เพราะมันเป็นหน้าที่ที่ท่านต้องมาตอบถ้าท่านมีภารกิจสำคัญ จริงๆเราเคารพฮะ แต่สถิติมันบอกว่ามันคือวิธีการที่ทำให้ฝ่ายค้านเนี่ย ไม่ได้รับคำตอบและไม่สามารถใช้สิทธิ์ตามข้อบังคับและตามรัฐธรรมนูญได้อย่างเต็มที่ เราถือว่าสิ่งที่ท่านกำลังทำเป็นเจตนาที่ไม่สุจริต ดังนั้นครับ หลังจากวันนี้ ผมจะนำเรื่องนี้ ยื่นสู่ปปช.แล้วให้มันรู้กันไปว่าทุกครั้งที่เรายื่นแล้วท่านไม่มาตอบเนี่ยเราก็จะยื่นเข้าสู่ปปช.ทุกครั้ง ผมไม่รู้ว่าผลของการที่ปปช.จะดำเนินการจะเป็นอย่างไร แต่ผมถือว่าท่านได้ละเมิดกฎหมายบ้านเมืองละเมิดรัฐธรรมนูญละเมิดข้อบังคับการประชุมท่านไม่เคารพต่อสภาและใช้วิธีการนี้ในการด้อยค่าฝ่ายค้านก็ให้มันรู้กันไป
ท่านครับ ท่านประธานครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ถ้าท่านรังสิมันต์โรมผมก็ไม่มีปัญหาครับ
จบแล้วครับ จบแล้วครับ
ครับผมไม่มีปัญหาครับ
ครับ
ชัยวัฒนาตินรัตน์ครับไม่ใช่สิทธิ์ครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณท่านรังสิมันต์โรมครับ
ครับจริงๆทางท่านประธานสภาเองเนี่ยท่านก็มีดำรินะครับแล้วก็ฝากทาง รัฐมนตรีไปหลายรอบ รวมถึงฝากทางท่านประธานวิปไปด้วยนะครับให้ ประสานงานกับทางคณะรัฐมนตรีในเรื่องของการให้ความสำคัญกับสภาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวาระกระทู้ทั้งกระทู้ทั่วไปและกระทู้ถามสดเห็นว่าวันนี้เนี่ยมีกระทู้ถามสดสามกระทู้ด้วยกันรัฐมนตรีก็มาตอบถึงสองกระทู้นะครับ ซึ่งผมว่าเท่าที่ผม อยู่สภามาก็เห็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เห็นถึงการประสานงานของทางเพื่อนสมาชิกฝ่ายค้านด้วยเช่นเดียวกันที่พยายามที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนโดยการที่จะประสานงานก่อนจริงๆทราบข่าวว่าประสานงานกันตั้งแต่ช่วงวันจันทร์แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ทั้งฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารจำเป็นที่จะต้องทำงานร่วมกันแต่ว่าก็ต้องฝากทางท่านมนตรีมณพรนะครับวันนี้ท่านท่านท่านมาเป็นตัวแทนของคณะมนตรีก็ฝากท่านกำชับในคณะมนตรีอีกครั้งหนึ่งว่าในวาระของกระทู้ถามสดและกระทู้ถามทั่วไปรบกวนทางรัฐมนตรีช่วยมาตอบกระทู้นะครับถ้าหากว่าไม่ติดภารกิจที่สำคัญจริงๆก็ให้เห็นถึงความสำคัญของสภาเพราะนั่นคือการให้เกียรติพี่น้องประชาชนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ ก็เป็นอันจบ วาระกระทู้ถามสดด้วยวาจานะครับเชิญท่านมณพรนะเชิญนะ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมฉันขออนุญาตในฐานะวิปของครม.นะคะ เมื่อ เมื่อวานดิฉันก็ได้รับการประสานมาจากตัวแทนของทางวิปฝ่ายค้านนะคะเรื่องของประเด็นคำถามว่าจะเชิญรัฐมนตรีท่านใดมาบ้างแต่เนื่องจากคำถามกระทู้สดในวันนี้นะคะ ท่านสมาชิกจากพรรคประชาชนได้ถามถึงท่านนายกรัฐมนตรีจริงๆท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบให้รัฐมนตรีประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงดีอีแต่เนื่องจากวันนี้นะคะไปจนกระทั่ง วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันเสาร์เนี่ยท่านประเสริฐจันทรรวงทองต้องเป็นประธานในการประชุมของ ดี อี นะคะดิจิตอล ทางภาคพื้นเอเชียซึ่งเดิมทีเราก็แจ้งว่าจะขยับเวลาได้ไหมก็ปรากฏว่าท่านจะขยับเวลาไม่ได้เนื่องจากตอนต้องนั่งเป็นประธานก็ขออนุญาตว่าคำถามของท่านสมาชิกนะคะท่านลมก็ขออนุญาตว่าขอให้เป็นคำถามแม้ที่ถัดไปนะคะท่านประเสริฐจะมาตอบคำถามและค่ะเดียวกันเรื่องของนโยบาย ที่ท่านได้คำถามที่ท่านได้ถามนะคะก็เป็นหนึ่งนโยบายที่รัฐบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในการแก้ไขปัญหาเรื่องของ คอลเซ็นเตอร์ ต่างๆเนื่องจากในเรื่องของการบูรณาการกระทรวงต่างๆนะคะท่านนายกก็เร่งรัดเรื่องเหล่านี้แล้วก็กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้เร่งแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนค่ะในเบื้องต้นขออนุญาตนำเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกค่ะ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับเชิญประธานวิปครับท่านประกรณ์วุฒิฮะเชิญฮะ
ขอบคุณท่านประธานครับผมประกรณ์วุฒิอุดมวิพัฒน์สกุลครับผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านครับ ก็ <coughs> ตามที่ท่านรังสิมันต์ได้อภิปรายไปเมื่อสักครู่นะครับท่านประธาน แล้วก็ทางที่ท่านประธานได้ตอบคำถามมานะครับผมก็อาจจะเห็นต่างเล็กน้อยนะครับผมก็ด้วยความที่ผมเป็นคนประสานในทุกสัปดาห์เนี่ยผม ในความเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่าความร่วมมือของคณะรัฐมนตรีเนี่ยเราได้รับค่อนข้างน้อยนะครับอย่างที่ท่านรังสิมันต์บอกเทียบกับสมัยที่แล้วนะผมคิดว่าครั้งนี้ได้รับความร่วมมือที่น้อยกว่าทั้งๆที่มีการประสานล่วงหน้านะครับแล้วผมก็เห็นใจวิปรัฐบาลนะครับเห็นใจท่านมณพรนะครับแล้วก็ไม่อยากให้ แรงกดดันเนี่ยไปอยู่กับท่านประธานวิปรัฐบาลหรือว่าท่านมณพรนะครับก็ ยืนยันตามที่ท่านรังสิมันต์บอกครับหลังจากนี้ไม่มีการประสานล่วงหน้าครับเป็นความรับผิดชอบของรัฐมนตรีแต่ละท่านโดยตรงนะครับขออภัยท่านประธานวิปขออภัยท่านมณพรที่ผ่านมาผมอาจจะต้อง ทำให้ท่านได้รับแรงกดดันในการที่จะต้องติดตามรัฐมนตรีมาตอบนะครับหลังจากนี้ก็ตามนี้ครับรู้กันแปดโมงเช้าครับ
ครับเข้าสู่ระเบียบวาระถัดไปนะครับ
ท่านประธานครับ
หนึ่งจุดสอง
ขออนุญาต
ครับกระทู้ถามทั่วไปนะครับ
ท่านประธานครับ ขอขออนุญาตสั้นๆนิดเดียวครับผมผมรังสิมันต์โรมครับ
ครับครับ เชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานครับผมรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับ ผมด้วยความเคารพต่อต่อท่านประธานแล้วก็ต่อท่านมณพรนะครับผมเหมือนกับที่ท่านท่านประธานวิปฝ่ายค้านนะครับว่าผมเข้าใจว่าท่านมณพรคงได้ทำเต็มที่แล้วในหน้าที่ของท่าน ผมคิดว่าจริงๆเรื่องที่ผมถามผมก็พยายามพยายามช่วยนะครับคือผมถามหลายกระทรวงคือคือท่านจะหยิบกระทรวงไหนก็ได้ ผมคิดว่าไม่จะถ้าเกิดว่า ดี อี ไม่ว่างนะครับท่านสามารถที่จะ มอบหมายนะครับไปยังกระทรวงอื่นที่อาจจะว่างได้ ผมก็พยายามทำตรงนี้แล้ว แต่ทีนี้ในเมื่อวันนี้ไม่มีคนมาตอบนะครับผมคิดว่าวิธีการที่ดีที่สุดนะครับซึ่งเป็นวิธีการที่เคยเกิดขึ้นในสมัยประชุมที่แล้วถ้าเกิดว่าท่านมณพรบอกว่าในครั้งหน้าทาง ดี อี ยินดีที่จะมาตอบนะครับ คือกระทู้เนี่ยมันโดยข้อบังคับมันติดก็คือมันอยู่ได้มันทำได้แค่สาม สามกระทู้ นะครับ ทีนี้ยังไงสองกระทู้ของฝ่ายค้านนะครับมันก็ต้องต้องถามต่อไปเพราะเรามีหน้าที่ในการตรวจสอบเรามีหน้าที่ในการซักถามอันนี้มันเป็นพื้นที่เดียวที่ฝ่ายค้านสามารถทำได้ ในสภาชุดที่แล้วก็คือฝ่ายรัฐบาลเมื่อมันมีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ ผมยินดีนะครับถ้าเกิดว่าท่านจะยอมเสียโควต้าของท่าน ผมก็ยินดีพร้อมที่จะไปถามในรอบหน้า แต่ที่ผ่านมานะครับผมก็อนุมานเอาว่าก็คงจะไม่มีใครยอมใคร เมื่อเป็นเช่นนี้ผมก็ต้องเสียสิทธิ์ในการถามไป แล้วจะให้ผมหาทางออกเรื่องนี้ยังไงในความเป็นจริงการเลื่อนเนี่ยมันถึงไม่เป็นการเลื่อนไงฮะ แต่มันเป็นการทำให้ผมไม่สามารถที่จะถามไปต่อไปได้ นะครับและสุดท้ายเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องอื่นๆมีวาระอื่นๆที่สำคัญไม่แพ้กัน ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นไปได้นะครับท่านประธานครับ ไปถึงท่านมณพรนะครับท่านท่านรัฐมนตรีนะครับผมด้วยความเคารพนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดหาทางออกกันร่วมกันตรงนี้ได้ผมยินดี เช่นถ้าเกิดว่ากระทู้ไหนที่รัฐบาลนะครับที่ที่รัฐบาลไม่มาตอบได้จะต้องใช้สิทธิ์ของโควต้าของรัฐบาลทางฝ่ายค้านไม่ติดฮะ แต่ว่า ผมก็รู้ว่าในทางปฏิบัติท่านเองก็ไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดนะครับก็ลองดูครับแต่ผมก็คงต้องขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินการตามกฎหมายที่ผมมีความเห็นว่าการที่ท่านไม่มาตอบคำถามซึ่งเป็นหน้าที่ของท่านตามรัฐธรรมนูญเนี่ยผมถือว่าเป็นการใช้สิทธิที่ไม่สุจริตและน่าจะเข้าข่ายการละเมิดกฎหมายขอบคุณครับท่านประธานครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ